สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องของวงการฟุตบอลนะครับ เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่มาพูดถึงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปลุยกันในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะคลิปนี้นะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับที่มาสรุปกันก็คือ มีรายงานข่าว gossip ออกมาจาก Corriere dello Sport นะครับ สื่อของอิตาลีครับว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อ ไปยังอินซากินะครับเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการ ดึงตัวมาคุมทัพ แทนที่ราล์ฟ รังนิกนะครับที่จะผันตัวไปเป็นที่ปรึกษาของทางสโมสรนะครับหรือว่า แมนยูเนี่ยต้องการผู้จัดการทีมแบบถาวรนั่นเองนะครับ ซึ่งทางอินซากิก็กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการคุมทัพอินเตอร์มิลานด้วยนะฮะก็เลย รู้สึกว่าบอร์ดแมนยูเนี่ยประทับใจแล้วก็อยากดึงตัวมานะครับ เราก็จะอาจมาเป็นเรื่องของแคนดิเดตนะในการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ร่วมกับอิริกเทนฮากนะครับ หรือว่าในรายของซีดานนะครับพอชิติโน่อย่างเงี้ยนะครับ ก็อินซากิอาจจะอยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูพิจารณาก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับ อาจจะเป็นในช่วงที่อินเตอร์มิลานฟอร์มดีด้วยนะครับ แล้วแมนยูเนี่ยก็กำลังมองหาผู้จัดการทีมแบบถาวรพอดี ก็เลยเอามาจับเชื่อมโยงกัน ส่วนในเรื่องที่2ครับที่เอามาฝากกันนะฮะโยงมาที่เรื่องของลิเวอร์พูลนะครับ มีรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับ สื่อของอังกฤษชื่อดังครับ มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆนะครับ ก็ได้มีการรายงานกันออกมาครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยปฏิเสธที่จะมอบค่าเหนื่อยตามที่โมฮาเหม็ดซาลาห์เรียกร้องครับ ระหว่างการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ที่ยังไม่อาจบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับนะ ซึ่งเรื่องของการเจรจาสัญญาใหม่ของซาร่าเนี่ยก็ มีการพูดคุยมาพอสมควรแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังหาจุดลงตัวไม่ได้ แต่สุดท้ายเนี่ย มันก็ยังเหลือเรื่องของเวลาให้มีการพูดคุยกันนะครับ แล้วในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่า สุดท้ายเนี่ยซาร่ายังไงก็จะสามารถตกลงกับทางลิเวอร์พูลได้เรื่องของสัญญาฉบับใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลงตัวเท่านั้นเองนะครับ รอติดตามมาดูต่อไป ส่วนทางด้านเจอร์เกนคล็อปเนี่ยนะครับผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลก็ออกมาบอกนะครับว่าการต่อสัญญาโมฮาเหม็ดซาร่าเนี่ย มันต้องใช้เวลาครับ ไม่ได้เหมือนกับการซื้อโทรศัพท์มือถือที่ซื้อแล้วมันจ่ายเงินแล้วจบอะนะครับ ซื้อมาปุ๊บได้เลยได้ของเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ จ่ายเงินปุ๊บได้ของเลย มันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ การต่อสัญญาการพูดคุยเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรให้มันลงตัวนะครับ รอกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนหงส์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสัญญาของทางโมฮาเหม็ดซาร่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเชื่อมโยงไปที่ลิเวอร์พูลครับก็มีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับ มีการระบุกันออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการส่งแมวมองไปดูฟอร์มจารอดโบเว่นนะครับในเกมที่เวสต์แฮมเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ได้ 2-0 นะฮะ ซึ่งทางชาร์ลอตโบเว่นเนี่ยก็เป็นที่สนใจ ของลิเวอร์พูลมาได้สักระยะหนึ่งแล้วข่าวมาหลายต่อหลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าไปยื่นซื้อในช่วงมกราคมนี้น่าจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่านักเตะก็ ยังแฮปปี้ดีกับทางเวสต์แฮมด้วยกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยนะครับแถมทางเวสต์แฮมก็ยังไม่อยากปล่อยจารอดโบเว่นหรอกนะครับในช่วงมกราคมนะแต่ว่าซัมเมอร์ดูแล้วก็ยังยากแหละแต่ก็คือ ซัมเมอร์มันอาจจะมีเวลาเรื่องของการเจรจามากกว่านะครับมกราคมไม่น่าจะทันนะฮะแล้วก็ ราคาค่าตัวเชื่อกันว่าสูงแน่นอน อีกข่าวหนึ่งของทางลิเวอร์พูลครับที่หยิบยกมาสรุปกัน ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย แสดงความมั่นใจแบบสุดๆครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับ กองกลางดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพได้อย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นะครับ หลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงมา หลายเดือนเช่นเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็แข้งรายนี้นะฮะก็เป็นที่สนใจของทั้งแมนยูซิตี้แล้วก็เชลซีอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละนะ ซึ่งสัญญาเหลือเยอะครับเรื่องของเม็ดเงินก็ต้องใช้เยอะเหมือนกันนะที่จะเป็นค่าชดเชย ค่าเกี่ยวกับเรื่องของฉีกสัญญาเรื่องต่างนะครับออปชั่นนู่นนี่นั่นอีกนะฮะ เฉพาะค่าตัวเนี่ยว่ากันว่าก็เกือบ100ล้านปอนด์แล้วนะที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเกี่ยวกับดีลนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับเว็บไซต์โกเนี่ยมีการ อ้างกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรที่ให้ความสนใจคว้าตัวเดียโก้คอสตานะครับนะ ซึ่งจะเป็นการดึงคอสตาเนี่ยกลับมา ร่วมเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็เคยอยู่เชลซีมาแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมา ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ เหมือนกับว่ามีการแยกทางนะมีการแยกทางกับทางต้นสังกัดเดิมนี่แหละแล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรรวมถึงอาร์เซนอลคาดว่าน่าจะมีการพูดคุยกับทางนักเตะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เป็นทางการนะก็อาจจะแบบ คุยเบื้องต้นไปทาบทามไปนะครับคุยออปชั่นนู่นนี่นั่นไปเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับอาร์เซนอลต้องการกองหน้ารายใหม่อยู่พอดีนะครับนะก็เอาแบบตัวที่มีประสบการณ์มาก่อนแล้วกันแบบระยะสั้น แล้วก็ในเรื่องของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกึ่งๆเรื่องของการตัดสินใจ เกี่ยวกับอนาคตนะครับ เจ้าตัวบอกว่าตลอดช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมเลือกที่จะไม่พูดนะครับเพราะว่า ต้องการเคารพต่อสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ แต่ว่าตอนนี้สโมสรเนี่ยเริ่มมีการบีบให้ผมเนี่ยทำการตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าอนาคต คุณเนี่ยจะอยู่หรือจะย้ายนะฮะ มันก็เลยทำให้มีการโยงกระแสสิว่าเฮ้ยหรือว่าอนาคตของฮาแลนด์เนี่ย อาจจะชัดเจนเลยในช่วงซัมเมอร์นะครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็มัน 50-50 มาโดยตลอดนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่ากระแสแรงแบบนี้มันก็ มีโอกาสย้ายแล้วก็อยู่เหมือนกันแหละแต่ว่ามีโอกาสย้ายมากกว่านะครับเพราะว่ากระแสแรงมากนะว่า หลายๆทีมเนี่ยเตรียมทุ่มงบมหาศาลเลยคว้าตัวฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ รอติดตามกันทีนี้ อีกฝั่งของดอร์ทมุนด์ด้วยกันนี่แหละแต่ว่าเป็นฝั่งของบอร์ดนะครับบอร์ดระดับสูงของดอร์ทมุนด์อย่างฮันโยอาคิมวัสเคเนี่ย CEO ของทางดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ ออกมายืนยันครับว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางฮาแลนด์นะซึ่งเจ้าตัวก็ยังแฮปปี้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องของการที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ฮาแลนด์ให้สัมภาษณ์บอกว่าสโมสรบีบเนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับซึ่งฮาแลนด์เขาก็พูดแบบเป็นคนพูดตามตรงอ่ะคิดอะไรได้ก็พูดไปนะครับแล้วก็เขามีสิทธิ์ที่จะพูดเรื่องนั้นออกมานะครับ เพราะฉะนั้นรอดูสถานการณ์กันดูต่อไปแล้วกันนะครับเรื่องของฮาแลนด์นะฮะว่าเจ้าตัวจะเลือกเส้นทางแบบไหนนะครับอยู่ต่อไปหรือว่าย้ายทีม ขณะที่ เรื่องของนิคลาสซูเล่นะครับแนวรับของบาเยิร์นเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงนะครับกับทางเชลซีนะฮะ เหมือนกับว่าทางแข้งรายเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับแล้วก็มองว่าทางเชลซีเนี่ยน่าจะเป็นปลายทางที่น่าสนใจนะฮะ ซึ่งเชลซีเนี่ยมีปัญหาอยู่พอดีครับเพราะว่า เรื่องของแนวรับอย่างโรดริเกอร์เนี่ยคือยังแบบไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตนะฮะคริสเตนเซ่นก็มีข่าวการย้ายทีมเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเสริมแนวรับรายใหม่ซึ่งโซเล่ ถ้าเกิดสนใจก็ถ้าเกิดเชลซีเอาจริงด้วยนะไม่น่าจะพลาดนะครับสปอร์ตบิลรายงานมาแต่ว่า มีอีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจด้วยก็คือบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของซาบีนะครับแล้วก็บาร์เซโลนานั่นแหละ ตามรายงานจากสปอร์ตครับมีรายงานออกมาว่าบาร์ซ่าเนี่ยมี โอกาสที่จะปล่อยตัวเมมฟิสเดปายออกจากทีมในช่วงเดือนนี้นะครับนะซึ่งเมมฟิสเดปายนะเวลาเนี้ยได้รับความสนใจจากยูเว่ก็มีนะครับแล้วก็หลายๆทีมในอังกฤษด้วยที่สนใจอยู่นะครับแต่ว่าข่าวมันบางมากนะ ซึ่งยูเว่เนี่ยมีข่าวเป็นไปได้สูงสุดนะครับเพราะว่ายูเว่ต้องการมองหาทางตัวแทนของทางเคียซ่าที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับก็ติดตามมาดูครับทาง บาร์เซโลนาไม่ได้มีปัญหาซาบีไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับพร้อมปล่อยอยู่แล้วนะ แล้วก็กลับมาเรื่องของเชลซีอีกรอบหนึ่งนะครับเลกีฟเนี่ยมีการเล่นข่าวออกมาว่าชูกวนเด้แนวรับคนสำคัญของทางเซบีย่าเนี่ยยังคงเป็นเป้าหมาย สำหรับการเสริมทัพของทางเชลซีแบบต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรื่องเงินครับเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ เพราะว่าเชลซีเนี่ยก็ต้องกล้าจ่ายหน่อยแหละในราคาเกือบๆ80 ล้านปอนด์เป็นราคา ค่าฉีกสัญญานะครับ ซึ่งเชลซีก็จับตามองแนวรับรายนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะก็คาดว่าซัมเมอร์นี้น่าจะจริงจังเพิ่มขึ้นไหนจะมีเรื่องของแนวรับที่ มีโอกาสย้ายทีมอย่างอัสปิลิกเกต้าหรือว่ารูดิเกอร์หรือว่าคริสเตนเซนด้วยนะครับนะก็ต้องมองหาแนวรับรายใหม่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็น รายงานจาก Daily Mail นะครับก็เป็นเรื่องของคริสเตนเซนนี่แหละนะก็มีรายงานกันออกมาว่าตอนนี้บาเยิร์นเนี่ยก็เป็นทีมล่าสุดนะครับที่แสดงความสนใจคว้าตัวอันเดสคริสเตนเซนนะครับแนวรับของทางเชลซีนะซึ่งแนวรับรายนี้จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ ทำให้นักเตะเนี่ยมีโอกาสที่จะคุยกับสโมสรใดก็ได้ล่วงหน้านะครับถ้าเกิดสโมสร เหล่านั้นเนี่ยต้องการก็สามารถเข้ามาคุยได้เลยนะครับนะแล้วก็ บาเยิร์นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเต็งแล้วกันที่ให้ความสนใจแล้วก็ยังมีบาร์ซ่ายังมีดอร์ทมุนด์ยังมีแอตมาดริดด้วยนะครับ ในรายของอาดามาตาเร่ครับก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับทางท็อตแนมสเปอร์นะครับ ก็รายงานล่าสุดบอกว่าท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเสนอลิสต์รายชื่อ 4 นักเตะของทางสเปอร์นี่แหละให้กับวูฟไว้พิจารณาเรื่องของการสลับดิวหรือว่าการ ทำดิวในการคว้าตัวอาดามาตาเร่นะครับ ฝั่งสเปอร์เนี่ยจะมีไรอันเซซันยองนะครับมีโจโรดอนมี ทางทันกันก้านะครับแล้วก็มีทางเจลคาร์กนะครับนะซึ่งถือว่า เลือกใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ก็จะเอามาใส่เป็นส่วนหนึ่งในดีลแล้วก็บวกกับเงินก้อนหนึ่ง ในการคว้าตัวเตาเร่นะครับนะก็เป็นข่าวออกมาหลายๆรูปแบบนะครับในเรื่องของการคว้า อาดามาเตาเร่ที่คอนเต้ต้องการมาก ในเรื่องของเตาเร่เนี่ยก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับทั้ง วิงแบ็กก็ได้ทั้งตัวรุกตัวริมเส้นก็ได้เหมือนกันนะครับก็โอเคติดตามมาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ